สำบายดีพี่น้อง เช้าๆของทีมงาน <laughs> ฟังมานี่
เอาแม่เอาปลาตัวเอาบ่
ฮะ
เอาบ่
บ่เอาดอกลูกบ่เอาบ่เอา
นี่กล้วยนี่กล้วย กล้วยกล้วยจะกล้วยยายไรแบ่งมาให้ หนูได้แบ่งกันไปอีกครึ่งหนึ่งกับเอาไปกินครึ่งหนึ่ง
กล้วยอิหยังล่ะล่ะ
กล้วยไข่ รถนี่เด้รถไฟอยู่ แม่กินบ่ กินบ่
กิน
เอาไปกินเนาะอันบ่เอาไปกินแล้วต้องกิน เนี่ยวะคนบงหลายๆขอบคุณคอมเมนต์นะคะเฮ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจพวงมณีนะคะ
<laughs>
ที่
เออ
คิดว่าพอยุทธไทยสิมีคนเบิง คนไทยเป็นคนเบิงดีดีเนาะเพราะก็เบิงดีแต่มีคนบอกว่าต้องมี EP 3
<laughs>
เออดีใจเนาะดีใจดีใจเด้อ
มี พี่น้องเดี๋ยวให้พยุทธสัมภาษณ์
เออ
ต่อ
มันหลายดิชีวิตแขวมันหลายประสบการณ์หลายดิจ้าว่ามันจบขนาดนี้
เออ
มีหลายตอนอยู่
ประสบการณ์ชีวิตพวงมณี
เอาอยู่ตัว แมนอันเพื่อนน้อง หรือว่าเป็นเหมือนพี่นั่นปะเพราะว่าต้องมี EP 3อะนะ ต้องมี EP 3เขาคอมเมนต์มา
<laughs>
คนบางนี้ดีเนาะคนคอมเมนต์ดีแต่ว่าให้กำลังใจแบบ เปิดอยุแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยลึกขนาดนี้แหมไม่ได้
เปิดช่องยายไล่บ่
คือ เปิดช่องยายไรอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยกันยายไรภาพไปบ้านคนคอมเมนต์เป็นพัน คนมันเป็นแสนไหมพ่อ คนมันเป็นแสนนี่ดีคนก็เบิ่งหลายใช่
เอาที่แรกเด้ คน
แล้วพอนี่คอม
ยังไม่มีใครสัมภาษณ์แหม
เมนต์หลายๆเด้คอมเมนต์คอมเมนต์นี่หลาย
เออ หิวแม่เนี่ยเท่ากับว่าไปเอาน้ำมาล้างหน้าฉัน ยังไม่มีใครสัมภาษณ์เด้มีแต่ยายไลช่องแรกว่ะ
แม่จ้า
อืม
พอดีมันก็โดนแหละเนาะแต่บุญมาทีมนี่แหม พอที่นี่พ่อแต่พ่อมาสัมผัส บุคคลฟังนี่ดิฟังแบบว่าฟังแบบว่าแบบที่นี่ คือแบบว่าบางคนบอกดิต้องดูสายตาพวงมณีนะว่าสายตาพวงมณีเป็นแบบว่านี่ไหมคือไม่มีใครรู้ว่าความในใจพวงมณีเป็นแบบไหนจังซี่ไหม
<laughs> เออ
ข่อยอุ้ยข่อยละอ่านแล้วข่อยซึ้งนี่ดีไหม เอามีได้ไหมมันซึ้งๆเด้อ
<laughs> หิวเท่าหิว
ไปที่นี่ มันก็บ่ลึกซึ้งมานี่เนาะจะได้สัมผัสเนาะบ่ได้แบบว่าเอออย่างนั้นอย่างงี้
บ่ได้เว้าคักปานนี้บ่
แม่บ่ได้เว้าเรื่องคักว่านี่เนาะ อันนี้แบบย่อสินี่ EP 2เนี่ย เดี๋ยวมันไม่มีอีก EP 3มันมาด้วย
<laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิมี EP 3พวงมณีว่า เดี๋ยวให้พ่อยุทธ
สัมภาษณ์เนาะ
สัมภาษณ์
ว่ามาอยู่สาวน้อยเป็นไหนแม่นบ่
แม่น
ความมาอยู่ของสาวน้อยเป็นไหนมาอยู่2 เดือนเนี่ย สิอยู่หรือสิไปหรือว่าสิไหนเนี่ย
เออ สิอยู่ได้หรือว่าสิไป
เออ สัญญา3 ปีค่ะ
สัญญา3 ปีพวงมณีสัญญา3 ปีบ่
แม่นมาอยู่3 มื้อแรกบ่จับเส้นสัญญาได้3 ปีเลย
<laughs> เอาสู้ๆลาสู้ไป
สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
งานเฮามักเฮาก็เฮ็ดไป
แม่นค่ะ
เออ เฮามักแบบใด เราก็ทำไป
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เรื่อยๆล่ะเอา แต่ละ EP ก็จะเอาช็อตที่เขาไปเฮ็ดอิหยังอยู่ไสอยู่ไส
ว่า
เจาะลึกเลย
เราลึกเลยเห็นบ่
เพราะว่าชีวิตของวันนี้น่าติดตามมาก
เอาหนูบอกบ่หมดเปียกเลยเนี่ย
อย่าว่าน่าติดตามว่าสิคือ ชีวิตเรามีสูงสุดไหม แล้วก็มีตกต่ำสุด
ต่ำ
อันนี้ต่ำสุดได้บ่ล่ะ
สุดจนบ่มีเงินจักบาทพุ่นเนาะ
สูงสุด
เหลือ5 บาทเนาะ
คิดว่าเจ้าของธุรกิจ
ต่ำสุดนี่5 บาท
เหลือ5 บาทก็ไปหาอีแม่อีแม่อีแม่เรายังจำได้เลยว่าบ่มีเงินจักบาทมีแต่5 บาทเสร็จแล้วแม่บ่โอนให้เด้ เราว่าให้นั่งรถตู้มาตู้ของมาให้มาเอาเงินอยู่เรือน
อืม
บ่มั่นใจบ่เสียใจบ่เสียใจ
เราบ่ มั่นใจเราบ่เสียใจอะ เงิน5 บาทแล้วบอกไม่อยากกินหยังมึงให้รถตู้เขาจ่ายให้ก่อนเลยมา
บ่เสียใจคือเฮานี่แหละฮักอยู่ลูกแต่ว่าทางเที่ยก็อยากเฮ็ดให้มัน
แม่น
สำนึกไง
อืม
ว่ายามมึงทุกข์มึงเป็นจั่งใดจังซี่แหม เดี๋ยวสิจอชีวิตแต่ละช็อตไปเฮ็ดหยังหยังอยู่ไสอยู่ไส
แต่ละช็อตเนาะ โอ้ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งและติดตามเด้อให้กำลังใจพี่น้องขอบคุณ
<laughs>
กับพี่น้องกำลังใจที่ดีเดี๋ยวบ่มีผู้ใดด่าผู้ใดว่าเด้ล่ะ
หลายๆเด้อ ไม่เวลามีแต่คนให้กำลังใจดีพ่อคนมาอ่าน
เอากลับใจเพิ่นก็ให้กำลังใจ
อืมเอาขอบใจเนาะเงินก็เหลือเก็บเหลือใช้แม่นบ่เกินหลังปิดวงนี่ล่ะสิมีรถแท้
เออ
อีหลี
เฮากลับใจเพิ่นก็ให้กำลังใจเฮาล่ะ
มีรถแท้ แม่นค่ะ หนูคุยกับซ้อแล้วซ้อเลาว่าซ้อเลาสิช่วยเต็มที่เลย
อืม
ซ้อเลาช่วยเต็มที่เลย ใช่ เพราะว่าเราก็ เราเฮ็ดงานเต็มที่แหมแม่
อืม
เมื่อคืนแม่เห็นเมื่อคืนหนูออกไปเต้นบ่ N E M E M E M D หนูบ่รู้ว่าสิเต้นท่าใดเนาะหนูก็เต้นตาม
EDM EDM <laughs> เออก็เต้นท่าเฮาถนัดนั่นล่ะเออ
ที่สถานเออเนาะเต้นไปซั่นน่ะเนาะ
เออ
เต้นแบบว่าบ่รู้ว่าสิเต้นแบบใดแหม แล้วขยะเขาจะหลายเนาะ
อืม เอาสู้ไปสู้ไป
<coughs> จ้ะพ่อแม่
เออ
สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะถ้าบ่สู้
แต่เฮาคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมา
แม่น ที่ทำดีสิ่งที่ดีตามมาเอง
เออ
ที่ดีทำดี
ผู้ใดคิดบ่ดีก็ผู้ใดคิดบ่ดีลักเงิน ทีมงานลักเงินพวงมณีก็มันก็สิ
แม่นค่ะเพราะว่า
ทันโดนให้มันถูกจับ
อยู่นี่เราอยู่ในศีลกินธรรม
แม่น
อยู่ในศีลกินธรรมแล้วก็นับถือปู่นับถือปู่นับถือย่านับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่น
เพราะเราเดินทางด้วยรถเนาะพ่อเนาะแม่เราทำงานแบบนี้เราเดินทางด้วยรถเราเดินทางด้วย
สิ่งใดดีดีสิ่งใดดีเราก็เฮ็ดไปล่ะล่ะ
แม่นสิ่งไหนดีเราก็ทำไปค่ะ
แนวใดบ่ดีอย่าไปเฮ็ด
นะครับผม
เซาเฮ็ด
อือฮึ แม่นครับแม่
เซาเฮ็ดแต่มื้อนี้เป็นไต้ป่น <laughs>
โอ๊ย ตั้งแต่ยายไลตั้งแต่พ่อกานต์ชัยเลาบอกหนูหนูเซาเลยแม่
เออ
เซาเลยเถาะ
ผู้ใด
เลาห้ามหนูได้แหม
เพิ่นก็หวังดีหมดล่ะลูกไผก็ได้ในวงนี่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เข้าไปเบิ่งเลยแม่บ่มีเลยเถาะ แม่น อืม เพิ่นห้ามเนาะ
แนวเพิ่นบ่รู้จักว่าเราเป็นจั่งใดต่อจั่งใดเนาะ
อืม เลาถามว่าเป็นหยังเฮ็ดงานมา3-4ปีอยู่ไสบ่แสนบ่มีเงินจักบาทบ่มีอีหลีเดะแม่
อืม
หนูถ้าเก็บไว้พ้อได้ประมาณหลายหลายล้านเดะ
อืม
3-4ล้านเลยเดะเฮ็ดงานอยู่หั้นน่ะมันได้หลายแหมแม่
อืม
มันได้หลายแต่ละมื้อแต่ละมื้ออะแต่แล้วมีแต่คนถามว่าเป็นหยังเฮ็ดงานเป็นหยังคือบ่มีเงินเก็บ
ได้แหล้วคันเราขายได้
เขาถามว่าจั่งซี้
มันมีเงินเก็บแล้วมันมีหม้องออก
อ้าวแม่นอยู่ บัดทีนี้อั่น <coughs>
มันมีหม้องออกมันมีหม้องไป
บัดทีนี้อั่น อือฮึ
ก็เก็บบ่ได้แหล้ว เอ้าสู้ไปล่ะ พ่อกับแม่ก็สู้คือกันล่ะ
แม่นบ่แม่แม่นบ่
สู้จนเฒ่าแล้วปานนี้แล้ว
เริ่มเฒ่าแล้วแม่นบ่
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนฮอดปานนี้จนว่าเฒ่าแล้วพ่อยุทธก็เฒ่าคือกันเนาะพี่น้อง30-40 ปีแล้วเดะแต่อยู่นำสาวน้อยแม่น
แม่นบ่ <chuckles> แม่ครับก็มากัน <chuckles>
<laughs> พวงมณีศรีสุวรรณ <coughs> เอาพี่น้อง ทีมงานเนาะเก็บข้าวเก็บของ เก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวออกเดินทาง <laughs>
เออ
เอา <laughs> ไปไสมา <laughs> ไปไสมา
อา มันไปเก็บขยะใส่เพิ่น <chuckles>
<laughs> บ่เป็นหยังดอกลูกคันสิเว้าแม่ก็ว่าบ่เป็นหยังเดะบ่เป็นหยังติเราก็บ่ได้อิหยังกับเขามากมาย
บ่ได้ความหมายก็แค่กับ
ก็แค่ ให้กำลังใจซื่อๆซื้อน้ำ10-20
แม่น
บาทบ่เป็นหยังดอกอิหยังว่าติ ความสุขของเราแหม
แม่นบ่แม่
ก็ คันสิเว้าเราก็แม่นบ่พี่น้องว่าความสุขของเรา กำลังใจของเราเพื่อเราสิสู้งานต่อคันเราบ่มีอิหยังซะเลยน่ะมันเหงามันเศร้าเดะบัดนี้
แม่น เหงาแล้วเศร้าแล้ว
อันนี้สำหรับ ความคิดแม่เดะพี่น้องสิว่าจั่งใดแม่นบ่
อ๋อแม่คิดว่าแม่นบ่ อืม
เราก็มีเล็กๆน้อยๆแค่ให้กำลังใจเขาซื้อน้ำ ให้กำลังใจ ทีมงาน
บ่แม่นบ่
อันนี้สำหรับความคิดแม่คันเราบ่มีจั่งซี้เรา สิมีความสุขแล้วเราสิ
บ่ค่ะนั่งเหงาหงอยต๊อกซอกอยู่
มีกะจิตกะใจเออกะจิตกะใจ
อืม บ่มีแล้วบ่มีค่ะ
สิสู้งานต่อบ่ซั้นแม่นเราต้องจั่งใดเราก็ต้องมีติ๊งนิ่งต๊องน่องล่ะแต่ว่าความสุขของเรา
แม่น สิ่งนี้ต้องให้ว่าความสุข <chuckles> แม่นบ่แม่แม่นบ่แต่ว่าเราอยู่ในขอบเขต
แม่น แต่ว่าเราแม่นเราก็ยังไปอิหยังมากมาย
อยู่ในขอบเขตแม่นอย่าประมาทอย่าไปคิดหยังมากมาย
อืม
อืม
แค่ 10 20 บาทบ่เป็นหยังดอก
ขอบเขตของเรา อืม
ความสุขของเราเด้คันเราบ่มีแนวหมู่นี้เราก็ บ่มีชีวิต
บ่มีชีวิตแม่
ชีวาเด้
แม่นครับผม
ไม่มีชีวิตชีวา
อืม
แต่ว่าเราอย่า ไปอะไรกับเขามากมาย
นะครับผม
อยู่ในขอบเขตคือพวงมณีว่าล่ะเอ้า
แม่น อืม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
อาชีพไม่ได้ของเพื่อนวันนี้มาได้ตัวเดียวมั้ยป๊าด
<laughs> คลิปนี้มีแต่พวงมณีสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ